ครับครับครับผมผมขอขอขยับรถ ครับพี่ลุง เดี๋ยวนะครับพี่ลุงพี่ลุงเดี๋ยว
ให้หลวงพ่ออาบพรมน้ำมนต์ รับวัตถุมงคลจากมือหลวงพ่อ ตอนนี้เชิญได้เลยอ่าอย่ามัวโอ้เอ้นะเพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านมีภารกิจ อีกหลายที่
อ่าหวานหวานหวานถ่ายต่อ นี่นี่นี่คือวิดีโอ นี่ตู้รถ ครับ
ถ่ายรูปกับหลวงปู่ไหมคะ ถ่ายไหม เออนั่งตรงนี้อ่ะนั่งตรงนี้นั่งข้างๆหลวงปู่ อ่ามามาตรงนี้มามามาเนี่ยไปตรงนี้นะ เอาป่ะ ไม่เอา เอาป่ะ ไม่เอาอ่ะไม่เอาป่ะ ไม่ยอมเอา
เอาใครจะถ่ายรูป
ไม่ยอมเอา
มาเร็วมาถ่ายรูป
นี่สวย
เลยใครได้รูปมาเลยเร็ว
พี่ไปไหมคนคนทักมานี่ก่อน
มาเร็วมาเร็วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปกดกดเอา
แม่
สำหรับรถยนต์นะครับ หาสถาน
อธิษฐานจิตอยู่นะครับให้อธิษฐานจิต จะให้ตอบสนองลูกหลาน จากทุกคนนะครับได้ มีความเมตตา นะหลวงพ่อนั้นมีความเมตตากับญาติโยมทั้งหลาย จากทุกท่านทุกคนที่มีโอกาส ได้เดินทางมาถึงในช่วงตอนเช้า นะพักผ่อนตามอัธยาศัย นะเชิญเลยจ้า นะขึ้นไปหาหลวงพ่อด้านในได้ นะบางคนก็ขึ้นไป ไปกราบไปไหว้ไปขอพร นะขอบารมีท่านนะครับ นะท่านก็เป็นพระครูท่านก็เป็นอุปชา นะองค์พญายักษ์ก็ยังบวชลูกหลานอยู่ ร้อยสองปี นะร้อยสองปีเต็มในวัน นะที่แปดพฤษภา นะขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหก นะฉะนั้นที่เราได้ไว้ก็
ปลุกเสกเดี่ยวช่วงเช้านี้ก็คือ
ไปหมดเลย ติดเลยก่อน
หลวงปู่สมบุญปิยธรรมโมวัดลำพันบ่อนะครับ
มันติดไม่อยู่เลยครับนะติดไม่อยู่
หรือว่าหลวงพ่อพระครูสุวรรณธรรมานุยุทธนะครับท่านมาเป็น
อาวันดีครับวันดีจ้า นะทุกคนเลย
พราหมณ์เจ้าพิธีปลุกเสกให้ในวันนี้นะครับเป็นองค์แรกก่อนนะครับเพราะว่าช่วงบ่ายหลวงพ่อท่านมีภารกิจ จะต้องเดินทางไปที่อื่นนะครับ ก็เลยมาทำพิธีให้ก่อนนะฮะที่วัดสามชุกแห่งนี้ แล้วก็วันนี้ช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกาก็ทำพิธีเททอง หล่อหลวงพ่อธรรมจักรนะครับ
แผ่นดวงที่ได้นำไป หล่อข้าวหล่อ จะตอนนี้ช่างได้ ทำข้าวหล่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะก็จะได้ใช้แก๊สหรือว่าใช้ไฟ นะแล้วก็นำไปข้าวหล่อแล้วก็พี่น้องก็ได้นำทอง เอาไปใส่ไว้ ครับเชิญเลยครับพี่น้องทุกคนที่มีโอกาส
ครับพระเดชพระคุณหลวงปู่
นะเราจะได้หล่อพระ
สมบุญนะครับก็มาปลุกเสกเดี่ยวให้ในช่วงเช้านี้ก่อนนะครับ
หลวงพ่อธรรมจักร นะกับพี่น้องพุทธศาสนิกชน นะที่มีโอกาสที่เดินทางมาถึงในช่วงนี้
แล้วก็ประมาณประมาณบ่ายสองโมง
ก็ขอ อนุโมทนาสาธุกับพี่น้องทุกคนนะ
บ่ายโมงนะครับก็จะมีพิธีปลุกเสก จากพระคณาจารย์ต่างๆหลายรูปด้วยกันนะครับที่มาปลุกเสกวันนี้นะครับ
นะที่เดินทาง มาถึงวัดสามชุก แต่
ที่จำได้ก็มี
ก็ มีโอกาสดี
พระอาจารย์อดิเรกนะครับ
ให้กับพี่น้องพุทธศาสนิกชน
จากวัดหนองทรายนะมา
นะเพราะว่า
เป็นพระผู้ปลุกเสกนะครับมีหลวงพ่อดุยวัดหนองนาคนะครับหลวงพ่อศรีจันทร์
ตอนนี้ก็ วัดต่างๆก็คงจะทำบุญเสร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อย
ภาวนาวัดศรีจันทร์ภาวนารามนะครับแล้วก็อีกหลายองค์ด้วยกันนะครับพอดีจำชื่อพระคุณท่านไม่ได้นะครับ
นะเพราะว่า เพิ่งสองสามวันเพิ่งปีใหม่ นะของไทยเรา นะปีใหม่ของไทยเรานะครับ ให้กับพี่น้องลูกหลาน นะที่นำมา
ที่บาทกับท่านเจ้าภาพนะครับ
นะภูมิลำเนา
แล้วก็ท่านที่ทำบุญเล็กๆน้อยๆ
นะมากราบมาไหว้มาขอพร
ตามศรัทธาก็จะมีวัตถุมงคลแจกให้กับทุกท่านนะครับ
นะผู้สูงอายุ นะแล้วก็ยังมีโอกาสดีวันนี้ก็
ที่เป็นพิเศษที่สุดก็คือหลวงปู่สมบุญ
วัดสามชุกของเราจะได้ทำพิธี
ซึ่ง พระคุณท่านอายุร้อยกว่าปีแล้วนะครับ
หล่อหลวงพ่อธรรมจักร
วันนี้มาปลุกเสกเดี่ยวให้ก่อนนะครับในช่วงเช้า
นะก็เอาไปเจ้าภาพด้วยกัน ในช่วง
ซึ่งทางด้านนอกเวลาเก้านาฬิกาก็จะมีพิธีบวงสรวงนะครับบอก
ภาคกลางวันนะครับ นะท่านเดินทางมาถึงแล้ว
เทวดาฟ้าดินนะครับเพื่อมาเป็นสักขีพยานว่าวันนี้วัดสามชุก
นะพักผ่อนตามอัธยาศัย
ได้มีพิธี
นะตอนนี้แผ่นดวง
หล่อ พระนะครับ
นะแผ่นดวงก็กับพี่น้องลูกหลาน
หลวงพ่อธรรมจักร ไว้ให้พวกเราบูชาและก็ปิดทอง
นะก็เรียกว่าแผ่นดวงมงคล นะดวงเศรษฐีดวงโชคลาภ นะแล้วก็ดวงอายุ นะเขาเรียกอยู่ในแผ่นดวง แต่ถ้าวางศิลาฤกษ์ นะก็ต้องใช้การแผ่นดวงนี่แหละ
ก็ช่วงเช้านี้คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับหมายกำหนดการของเราจริงก็จะประมาณ
นะดวงพระธาตุใหญ่ หรือว่าดวงหลวงพ่อเจ้าว่า
บ่ายโมงนะครับ ที่
นะลงเอาไว้ก็วางศิลาฤกษ์
พระอาจารย์ต่างๆที่จะมาปลุกเสกในวันนี้นะครับ
อันนี้คือการวางศิลาฤกษ์
ก็ปลุกเสกก็จะมีหลวงพ่อพระครูสุวรรณวิจิตรนะครับดรเจ้าอาวาสวัดสามชุกแล้วก็
วันนี้การหล่อพระ ก็ใช้แผ่นดวงนี่แหละ
หลวงพ่อทับทิมนะครับ
นะเป็นดวงมงคล
ท่านเจ้าคุณวัดวิมลโภคารามนะครับก็มาร่วมพิธีปลุกเสกด้วยนะครับ
นะดวงมงคลดวงของตัวเอง นะเราจะได้แผ่นดวงเมื่อไหร่ ก็ไม่เหมือนกันต้องมีชื่อ ตาม นะบางคนก็เกิดวันอะไรก็เขียนลงไป มันเป็นแผ่นดวงนะ ถ้ารู้เวลาเกิดว่างไม่มีอะไร นะเกิดปีอะไรวันอะไร จะเขียนลงไปในแผ่นดวงไว้เลย เขียนลงไปเลยเรียกว่า อย่างดวงมงคล นะดวงเศรษฐี รอเอาไว้เลยนะ
อันนี้ก็มีญาติโยมนะครับ
เดี๋ยวเสร็จพิธี
มากราบสักการะ
นะหลวงพ่อ จะได้ตักตวงน้ำพุทธมนต์ให้
หลวงปู่ สมบุญปิยวันโนนะครับ
แก่กับพี่น้องลูกหลานทุกคนที่มีโอกาส
ปิยธรรมโมนะครับ
นะตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางมานะที่ทอดใจแล้ว นะเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวอีกสักครู่เดียว นะ